ฮัลโหล1 2โอเค <coughs> คลิปนี้ผมก็จะมาลอง ทดสอบ functional ทางการเงินรูปแบบหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ การที่ บล็อกเชนเนี่ยทุกวันนี้ main บล็อกเชนเนี่ยก็จะมีบล็อกเชนหลักๆ อันหนึ่งของโลกนะครับ ก็คือบล็อกเชนของ ethereum ซึ่งบล็อกเชน ethereum เนี่ยมันก็จะมีเหรียญ โทเค็นที่เป็นเอาไว้ใช้ค่าแก๊สนะครับ ก็คือเหรียญ ETH เนาะทีเนี้ย ตอนเนี้ยผมก็ มีเศษ ETH เหลืออยู่นิดหน่อยนะครับ ก็ เหลือแค่เนี้ยนะครับ27 บาทเนี่ยประมาณเนี้ยนะครับ ก็ทีนี้เนี่ย ETH เนี่ยethereum เนี่ย มัน เป็น บล็อกเชนที่มีความสามารถในการทำ Smart Contract นะครับ ก็คืออย่างที่เรารู้กันว่ามันเป็นบล็อกเชนที่พลิกโลกนะครับ เนื่องจากมันทำให้เกิดนวัตกรรม ใหม่ๆได้จาก Smart Contract แล้วก็มันมีการยืนยัน transaction เนี่ยผ่านกระบวนการที่เรียกว่า proof of work นะครับ ก็คือการขุดนั่นเอง ก็คือเราจะเห็นว่า ตลาดฮาร์ดแวร์เนี่ยก็จะมีการซื้อการ์ดจอไปขุดกัน ซึ่งผมเองก็ขุดพาร์ทไทม์นะครับไอเหรียญ ETH ที่เห็นตรงเนี้ย <coughs> ก็ผมก็ไม่ได้ซื้อมานะครับ ก็คือมาจากการขุดนั่นแหละนะครับ ทีนี้สมมุติว่า เรามาลองทำ โมเดลการออมเงินรูปแบบหนึ่งนะครับ ก็คือตัว ETH เนี่ย ethereum เนี่ยวันหนึ่งเนี่ยมันจะเปลี่ยนจาก proof of work นะครับกำลังจะเปลี่ยนเป็น proof of stake ก็คือมันเป็นมีแผน roadmap ในการอัปเกรด ethereum เนี่ยให้เป็น ethereum 2.0 นะครับ ทีนี้พอเป็น ethereum 2.0 เนี่ยการ confirm transaction เนี่ยมันจะไม่ไปใช้การขุดคำนวณ หาละ แต่ว่าจะใช้ การ stake นะครับ ซึ่งพูดง่ายๆก็คือมันคือการทำให้คนที่ถือเหรียญ ETH เนี่ยไปฝาก ก็จะได้ รับผลตอบแทนเป็น ETH กลับมานะครับ ซึ่งวันนี้ กำลังอยู่ในช่วง development หมายถึงว่าตัวฝั่งของ Ethereum Blockchain เนี่ยกำลังเร่งพัฒนาให้มันเป็น Ethereum 2.0 แล้วก็กำลังทำการ test ระบบ แล้วก็ค่อยๆ migrate เข้าไปที่ตัว main หลักนะครับ ทีนี้เนี่ยพอเรามาดูผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งก็คือผมยังไม่รู้ว่าในอนาคตจะใช้ยังไง แต่ว่าพอมาดูเนี่ยเราจะเห็นว่าผลิตภัณฑ์ ตัว Exchange หลักของโลกตัวหนึ่งก็คือ Binance เนี่ย เขามีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งก็คือ Binance Earn ซึ่ง Binance Earn เนี่ยมันก็คือ อธิบายง่ายๆ มันก็คือเหมือนธนาคารนะครับ ก็คือเราไปฝากตังค์แล้วมันก็ แบบว่า นะครับเขามันก็จะ return เหรียญตัวนั้นกลับมาให้เรานะครับ ทีนี้ที่ผมสนใจก็คือมันก็มีเหรียญหลากหลายนะครับ ก็ใครอยากจะฝากตัวไหนก็ได้ แต่ว่าเหรียญตัวหนึ่งที่ค่อนข้างเรียกว่ามั่นคงนะครับ ความเสี่ยงต่ำมีความมั่นคง มีอนาคต แน่นอนมันผ่านมาแล้ว มันก็คือ ETH นะครับ แน่นอน Bitcoin กับตัว ETH เนี่ยมั่นคง ทีนี้ถ้าเกิดผมว่าผมจะฝากเงินแบบ DCA มีบางคนฝากเงินแบบ DCA คือซื้อ Bitcoin เก็บไว้ใน Hardware Wallet นะครับ มันก็จะเป็นแบบ store value นะครับ มันเป็นสูตร store value ก็คือเมื่อเวลาผ่านไป value มันจะเพิ่มขึ้นเหมือนทองซึ่งทุกวันนี้ราคา <coughs> BTC Bitcoin เนี่ยก็พุ่งทะลุ 2 ล้านไปนิดๆแล้วนะครับ แต่ทีนี้อีกตัวหนึ่งมันก็พุ่งเหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นตัวที่ เรียกว่ามันมาเรียกว่ามันน่าจะเป็นเบอร์ 2 ของโลกเนาะก็คือตัว ETH นะครับ ทีนี้ตัว ETH เนี่ยพอมันเป็น 2.0 เนี่ยเราสามารถเอามา staking แล้วก็ฝากเงินได้ ทีนี้ผมก็อยากจะมาลองว่าเฮ้ย <coughs> ถ้ามันฝากเงินเนี่ยแล้วมันได้ดอกเยอะ <coughs> ระดับ 10%ต่อปีนี้ก็โอเคแล้วนะครับสำหรับสินทรัพย์ที่ความเสี่ยงต่ำเนาะ คือเป็นการออมระยะยาวนะครับเดี๋ยวผมจะลอง stake ดูว่า ยังไงนะครับ คือตอนนี้แผนของผมก็คือกำไรที่ผมได้จากการฟาร์มนะครับ ในโลกของคริปโตเนี่ย <coughs> ผมก็จะเปลี่ยนมาเป็น ETH นะครับ แล้วก็ ทำไมไม่เปลี่ยน BTC ก็คืออาจจะเปลี่ยนทั้ง BTH กับ BTC แต่ว่าส่วนหนึ่งก็จะเป็น ETH เสร็จแล้วก็เอามา stake นะครับ มันก็จะบอกว่า โอ้ มัน stake ง่ายมากเลย มัน seamless นะครับ one click นะครับ ง่ายนะครับลอง maximum return <coughs> แต่ว่าประเด็นก็คือเขาบอกว่า การ stake ของคุณน่ะไม่สามารถที่จะถอนคืนได้นะใน first phase ซึ่ง มันอาจจะใช้เวลามากกว่า 2 ปี คือตรงนี้ผมเข้าใจว่าการ stake ใน ETH ตอนนี้มันยังไม่ใช่ระบบที่สมบูรณ์นะครับ เหมือนกับว่าตอนนี้การเอาเงินเข้าไปอย่างเดียวไม่มีการถอนออกนะครับ <coughs> คือ Binance ก็จะทำการ tokenize นะครับ เป็น BETH ก็คือมันเป็นเหมือนกับตัวแทนนะครับ ให้คุณถือไว้อัตราส่วน1ต่อ1นะครับ หลักการเนาะ แล้วมันก็จะบอกว่า reward distribution เนาะ คือมันก็จะให้ reward เรานะครับ based on ที่เราถือเนี่ยครับ แล้วก็ เขาบอกว่าตอน redeem เนาะ redeem เนี่ยมันจะเห็นว่า process เนี่ยมัน1 2 3เนี่ยเนาะ redeem เนี่ยมันบอกว่า to be confirm ก็คือ you can redeem เนี่ย The first phase complete implement นะครับ คือเขาบอกเขาเตือนแล้วว่าคุณจะถอนเงินได้นะก็ต่อเมื่อนะครับ ETH 2.0 เนี่ย มันเสร็จนะครับ ซึ่งคุณก็จะ receive ในสินทรัพย์ที่คุณได้แลกมาเก็บไว้ใน wallet ก็คือ BETH เนี่ย1ต่อ1นะครับ ทีนี้สิ่งที่ผมอยากรู้มาก ๆ เลยก็คือ เอ๊ ผมจะได้ return นะครับ APY เท่าไหร่นะครับ APY is not calculated by Binance โอเค ซึ่ง มัน staking process เนี่ยมันเป็น reward ที่ขึ้นกับตัว ETH network นะครับ ก็คือ มันไม่ได้ขึ้นกับ Binance เนาะ มันขึ้นกับตัว ETH network มันคือตอนนี้ก็คือมันเป็นอะไรที่ผมสนใจเนาะอยากลองมาลองกันหน่อยละกันนะครับ ได้ไหมผมมีน้อยมากเลยเนาะ ผมมีเท่าไหร่เนี่ย ขอดูสปอตขอดูจำนวนที่มี 0.0001 03 ตัว 19ไหมถ้าอีกนิดนึงจะเป็น 02 เนาะ และเหมือนกับว่า มันขั้นต่ำมันน่าจะได้เท่านี้เนาะมันก็เลย available เท่านี้นะครับ ปึ๊บ ผมก็ confirm ก็ please confirm you risk understand เนาะ understand one ก็คือมันล็อกนะครับมันล็อกยาวเลย มันอยู่ใน development progress นะ ครับ เข้าใจในความเสี่ยง เข้าใจครับ ปึ๊บ stake view stake record ผม stake ไปละนะครับ บน ETH 2.0 ซึ่งก่อนหน้านี้ผมเคยทดสอบการ stake อื่นๆมาในนี้มาแล้วนะครับ ก็จะเป็นพวก เป็น locks เป็น ครับผม stake มาละ แต่ ไม่รู้ว่าตอนนี้คือ APY มันเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ อย่างที่บอกก็คือ มันถอนออกไม่ได้นะครับ อ๋อเดี๋ยวผิด อันนี้มันพูตึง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  earn stake earn บัญชีของตัวเอง earn saving อยู่ในล็อก เนาะ อ้าว งงไหม งง อ่ะผมลอง stake เข้าไปแบบจำนวนน้อยๆนะครับแบบก็คือทิ้งนั่นแหละ คือไม่รู้ว่ามันยังไงเนาะก็อยากจะรู้ว่าแบบมันจะบอก APY หรือว่า history อะไรยังไงซึ่ง ดูไม่ออกเลยนะครับเพราะว่า ในอดีตเนี่ยผมเคย ทดสอบการ stake เนาะ เดี๋ยวย้อนให้ดูไม่รู้มัน ย้อนได้เท่าไหร่เนาะ มันได้3เดือน มันได้3เดือนเนาะ อันนี้เคย stake ไว้นะครับ ก็ทดสอบ ผลิตภัณฑ์การ stake เนาะ ส่วนอันนี้ซึ่งhistory มันบอกอะไรกับเราก็คือ มันแทบไม่บอกอะไรเราเลยเนาะ เพราะ history มันบอกแค่ว่าhistory ไม่บอกอะไรเลยนี่คือ history บอกแค่ว่าวันนี้เวลานี้เรา stake Define stake lock ไม่มี run patch ไม่ได้ใส่ swap ไม่เกี่ยว Duo investment pool saving Lock stake history ผมคือตอนเนี้ยมันไม่สมบูรณ์เนาะ คือผมอะอยากจะดูว่า เนี่ย คือเราอยู่ในโหมดของ lock stake เนาะ แล้วก็เรา lock stake ด้วย ETH 2.0 stake ซึ่งมัน กดมาปุ๊บ มัน กลับมาหน้านี้เฉยเลย แทนที่ปกติครับ ถ้ากดตรงเนี้ย ถ้าเรา stake อะไรไว้เนี่ยเนาะ สมมติว่าเรา stake อะไรไว้เนี่ยแล้วเรากดตรงเนี้ยมันจะมีรายการอยู่ แล้วมันก็จะบอกเนี่ย มันก็จะสามารถบอกพวก yield interest อะไรอย่างเงี้ยได้อย่างเงี้ยครับ มันจะบอก APY เราได้ บอกว่าไอ้แบบผลตอบแทน per day เลยอะเท่าไหร่ แต่ตอนเนี้ยพอกดอันนี้ปุ๊บโอเค แปลว่าตอนนี้ถ้าเกิดสมมติผมใส่ไปสัก ETH สักเยอะๆ สัก เอาสัก 0.01 ETH นี่คือหายไปในกลีบเมฆเลย ไม่รู้ผลตอบแทน แล้วก็ถอนได้วันไหนไม่รู้ เพราะว่า จนกว่า ETH 2.0 จะสำเร็จนะครับ ก็โอเค จบการทดสอบในเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ